สวัสดีค่ะ วันนี้เพจไทปลาบ่าพบโชค จะนำท่านมาพบกับต้นไม้มงคลนะคะ ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับ ต้นไม้ต้นนี้เรียกว่าบัลลังก์เงินค่ะ บัลลังก์เงิน นิยมปลูกไว้ในบ้าน หน้าร้านค้า เพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านเรานะคะ ชื่อของเขาบัลลังก์เงิน บัลลังก์เงินจะมีใบขอบสีเขียว ข้างในจะเป็นสีขาวๆ ออกเทาๆค่ะ ใบลักษณะเด่นของเขานะคะ บัลลังก์เงิน ชื่อของเขาก็เพราะ เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูก การแยกต้นนะคะ จะมีหน่อแยกด้วยลำหน่อของเขานะคะในหน่อเล็กๆ ต้นเล็กที่งอกออกมาจากข้างต้น นี่ก็จะได้เป็นสองต้นนะคะ นี่ต้นเล็กค่ะ เริ่มมีหลอดขึ้นมาแล้ว บัลลังก์เงินนะคะ จะได้มีเงินมีทองเต็มบ้าน แล้วชื่ออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าทองเต็มบ้านนะคะ ชื่อไพเราะมาก ใบก็สวยค่ะ บัลลังก์เงิน เวลาออกดอกนะคะ บัลลังก์เงินก็จะออกตามซอกใบ ซอกใบข้างๆนี่เลยค่ะ พอออกดอกแล้วก็จะร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะ ทองเต็มบ้าน เงินเต็มบ้าน หาซื้อมาปลูกนะคะ บัลลังก์เงิน คลิปหน้าจะนำมาพบกับต้นไม้มงคลชนิดไหนนะคะ กดติดตามนะคะ เพจไทยปลาบ่าพบโชคค่ะ จะนำต้นไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้กำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะคะ จะได้นำไม้สวยๆ มาให้ท่านได้ชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ